อ่าสวัสดีทุกคนเนาะ เดี๋ยว มื้อนี้มีโอกาสเนาะ พามาย่างเบิ่งสถานที่ปลูกฟาร์มไก่ตีข้อยเนาะ แล้วก็จะเอาตัวนี้ไปซ่อม ย่างลงไปสุดดินเลยเนาะก็ ยาวสามร้อยเมตรเนาะ ตัวนี้ยัง บ่ลึงเทื่อเนาะจะเอาเพิ่นไปปล่อยยามแลงให้เพิ่นแล่นกลับมาสินะ ก็ย่างลงไปปล่อยแล้วก็ให้เพิ่นแล่นกลับมายามแลงเนาะ ตอนนี้เพิ่นบ่จักแล่นมาเพราะว่า บ่ลึงเทื่อก็ ซ้อมฝึก ให้ย่างไปกลับย่างไปกลับไปกลับให้เขาเจ้าดึงฮู้ว่าเออเฮือนอยู่นี้ ตอนสามโมงแลงก็จะเอาไปปล่อยแล้วปล่อยปุ๊บเขาก็จะแล่นกลับขึ้นมาเฮือน อ่าเขาก็จะแล่นแบบนี้ประมาณจัก เออแล่นเกือบทุกมื้อเลยเนาะยามแลง ความ ยาวเนาะสามร้อยเมตร เอากำลังขาพม่าเนาะมันจะเป็นต้องได้แล่นเนาะ อันนี้ก็เป็นอีก อ่าโรงเรือนหนึ่งที่ กำลังจะสร้างเนาะก็ตกแลงนี่ก็จะปลุกขึ้นอีกเนาะเป็นสถานที่รองรับแม่พันธุ์ไก่ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอีกโรงเรือนหนึ่งเนาะ หลังจากปลุกตัวนี้แล้วก็จะปลุกอีกโรงเรือนที่สอง ที่สามก็ไปเรื่อยๆเนาะ ขยายกิจการไปเรื่อยๆจนผู้ อ่าเบิดพื้นที่ดินเขาเนาะ สามร้อยเมตรเนาะ ก็เกือบครึ่งกิโล เอาตัวนี้ไปซ่อม หมายถึงเอาไปปล่อย แล้วก็ให้เขาฮู้ทางกลับ เนาะเขาปล่อยปุ๊บเขาก็จะแล่นกลับในระยะสามร้อยกิโลเออสามร้อยเมตรสินะ แล้วก็จะเฮ็ดให้ไก่ไร้กำลังขาเนาะโดยที่แบบ บ่อ่า บ่เสียบ่เครียดสินะเขาก็ได้ธรรมชาติพร้อมเนาะโอเคได้แล้วขอบใจ